ลุง
ครับ
พัดลมตัวนี้ขายต่อผมเถอะ
เอาสิ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
50 บาท
50 บาทได้แต่ผมพักตังค์ก่อนแป๊บนึง
ครับ
มันเสียหรือมันยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเลยดิ
โอเค50
เก็บมา
บาทนะลุง ขอบคุณมากนะลุงนะ
ครับ
ผมตัวนี้นะครับผมซื้อลุงต่อจากลุงนะครับ50 บาทนะครับไม่รู้เสียตรงไหนเสียนะครับเดี๋ยวผมลองไปซ่อมที่บ้านดูก่อนนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณมากนะลุงไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องครัวขึ้นรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวการซ่อมพัดลมตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อต่อจากลุงซาเล้งมานะครับในราคา50 บาท สภาพนะครับดูแล้วยังใหม่อยู่นะครับ เมื่อผมส่องดูใกล้ๆนะครับปรากฏว่านะครับเป็นยี่ห้อนะครับมิตซูบิชินะครับยี่ห้อดีนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่า สาเหตุที่เขาเอานำมาขายนั้นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมดูด้านหลังนะครับ สภาพด้านหลังนั้นก็ยังปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรที่ เสียหาย แต่สภาพสายนะครับ สภาพสายตรงนี้ เหมือนมีรอยต่อนะครับตัดต่อ นะครับตัดต่อมา ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบแล้วนะครับเดี๋ยวผมแล้วลองกดดูว่ามันจะหมุนไหมครับ กดเบอร์ 1ไปแล้วนะครับ นิ่งครับ ไม่หมุนเลยนะครับ เบอร์ 2ครับ เบอร์ 2ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เบอร์ 3แล้วครับ เบอร์ 3ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ อันนี้ไม่ง่ายอย่างที่2ตัวที่ซ่อมผ่านมานะครับ2ตัวที่ผ่านมานั้นเพียงหยอดน้ำมันอย่างเดียวแต่ตัวนี้นั้นกดสวิตช์แล้วไม่หมุนนะครับเดี๋ยวลองแกะดูข้างในนะครับ ตามไปดูกันครับ ใบแน่นนะครับใบแน่น ยังหมุนลื่นดีนะครับแกนนะครับยังหมุนลื่นดีแต่ตอนนี้ใบแน่นแกะไม่ออกนะครับ ครับนี่คือสภาพของหัวกะโหลกนะครับแกนมอเตอร์นะครับแกนมอเตอร์นั้นหมุนลื่นดีนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นนะครับน่าจะเป็น ที่ไม่หมุนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัว capacitor นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาซื้อดูก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ดู แล้วเรามาดูว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะครับ ครับผมได้ลองแกะตัวคาปาตัวนี้มาดูแล้วนะครับปรากฏว่านะครับ เหมือนจะมีรอยบวมนะครับ มีรอยบวมที่ตัวนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่าทำให้ พัดลมมิตซูตัวนี้นะครับไม่หมุน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะครับ ครับผมได้มี ตัว capacitor นะครับตัวนี้ เป็นอะไหล่ตัวเก่านะครับ ที่มันไม่เสียผมได้เก็บไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เทียบนะครับอันนี้คือ 1.5 นะครับ 1.5 F400 โวลต์ ตัวนี้ก็เป็น 1.5 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการต่อดูนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนตัวคาปาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าแกนตัวนี้จะหมุนไหมนะครับ เสียบแล้วนะครับ ครับเรามาลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ หมุนครับ ตอนนี้แกนหมุนแล้วนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนตัวคาปาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เบอร์2นะครับลองเบอร์2นะครับ เบอร์2ก็หมุนนะครับ เบอร์3นะครับเบอร์3ก็หมุนนะครับ สรุปแล้วนะครับพัดลมตัวนี้นะครับก็คือเสียตรงที่ตัวคาปาตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมานะครับเป็นอะไหล่ที่บ้านนะครับราคาตัวนี้นะครับ20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทำความสะอาดและจะมาประกอบกันดูอีกทีนะครับ และก็ จะทำการเปลี่ยนสายตัวนี้ด้วยนะครับเนื่องจากดูแล้วอันตรายครับอันตราย ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำความสะอาดพัดลมนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะประกอบนะครับ ส่วนสายไฟเส้นนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ตัดและต่อใหม่นะครับทำให้มันดูปลอดภัยขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการประกอบนะครับแล้วก็ เรามาดูวิธีการใช้งานกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูอีกทีนะครับ เสียบแล้วนะครับ เปิดเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ปั๊บ หมุนครับ เบอร์หนึ่งหมุนนะครับ เบอร์สอง เบอร์สองหมุนแรงขึ้นนะครับ เบอร์สามครับเป็นไงครับ เบอร์สามก็หมุนแรงขึ้นนะครับ สรุปแล้วนะครับพัดลมตัวนี้นะครับ ซื้อต่อมาจากลุงซาเล้งนะครับราคา50 บาทนะครับ เปลี่ยนตัวคาปาไป20 บาทรวมแล้วงบประมาณครั้งนี้นะครับสำหรับการซ่อมพัดลมตัวนี้นะครับ70 บาทนะครับก็สบายไปครับได้พัดลม spare ใช้ที่บ้านอีกหนึ่งตัวนะครับแถมเป็นยี่ห้อ มิตซูบิชิอีกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ